โอ้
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 เสียงอะไรนี่คือเสียงอะไรลงมา
Very Bogie Lion มากอันเนี้ย โอ้
จองหมอไว้ให้หน่อยนะ ปวดคอมากเลยฉัน
และเธอ
และเธอ
ฉันและเธอ
โอ้
ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะเรียนใจฉันเปลี่ยน ชอบมาก My God
โอ้
มันดีอ่ะ สวัสดีครับต้นธนสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับ โดมจารุวัฒน์ครับ
วันนี้เราสองคนมาทำอะไรกัน
วันนี้ก็คือเราก็คือถูกปลุกมาตั้งแต่เช้า
ถูกปลุกมาใช่แต่ว่า
ครับผมเพราะว่าเป็นความตื่นเต้นของทั้งเราและทุกๆคนทีมงานทุกๆคน
ถูก
อยากจะให้เรามาพูดถึงอัลบั้มแรกในชี่วิตของคุณนนท์
ใช
ธนนท์นั่นเอง
ถูกต้องเราก็จะมา recap แล้วก็ react เนาะสำหรับ
ครับผม
Cigarette
แคนดี
Candy and Vanilla Sky ซึ่งได้ข่าวว่าเขาแบ่งเป็น
้
part ๆด้วยนะใช่ไหม
ทำไมขนาดนั้นนะ
แบบเหมือนถึงอัลบั้มเต็มๆอ่ะเขาจะแบ่งเป็น 3 part เพราะมันน่าจะแบบให้มันเข้มข้นให้มันรับรู้เรื่องราวไงแต่ละแบบเป็นตรงธีมอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมมันต้องขนาดนั้น ก็คือ ถ้าเรียงกันไปมันคือ Cigarette ใช่ปะมันจะน่าจะเป็นความ
Cigarette น่าจะเป็นความแบบความขมความหมองหม่นความแบบ
ดำดำมืดมืด
ความดำดิ่งความแบบ
เออ
คูลๆอะไรอย่างงี้
แล้วเราก็ผลัดไปเป็น candy
Candy
candy ก็จะเป็น
Candy ก็สดใส
สดใสซาบซ่า
ซาบซาบสไตล์เราเห็น artwork มาแล้วเอาจริงสวยมาก
มันก็จะมีสีที่มันแตกต่างกันออกไปแล้วก็
ใช่ Cigarette
ไปสู่ Vanilla Sky
ไปสู่ Vanilla Sky
Vanilla Sky มันคือช่วงเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ช่วงเย็นช่วงท้องฟ้าที่มันเป็นแบบสีชมพูสีอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงที่มันแบบ
กลางค่ำกลางคืนที่มันมืดมนไปจนสู่
ถูก
กลางวันที่มันสว่างสดใส แล้วก็ไปสู่แบบช่วงเย็นๆพลบค่ำอะไรอย่างนี้
เป็น cycle ของวันวันหนึ่งอะไรอย่างงี้
งั้นเรามาเริ่มฟังกันเลยไหม
ได้ถ้าเราไม่เริ่มก็จะคุยไปเรื่อยๆก็ไม่เปิดเพลงสักทีหนึ่ง
ไปเรื่อยๆ ใช่
โอเคมา
นะครับ เริ่มที่เพลงแรกกันเลยครับ แล้วก็จะเปิดไล่ไปเลยเนาะ
เย้
ไป เพลงแรกคือ
วันครบเลิก anniversary เพลงนี้น่าจะคุ้นเคยกันเนาะเป็นเพลงที่ปล่อยมาตั้งแต่แรก
ใช่
ก็อยู่ใน part Cigarette แน่นอน
แต่ดูจาก artwork ก็คือเห็นเลย
เราชอบ
ว่ามันแบบ เปิดมาด้วยความแบบค่อยๆคลืบคลานอ่ะ มันไม่ได้มาแบบโป้งมาเลยอ่ะแต่มันแบบค่อยๆแบบไล่เข้ามา
ฉันชอบเพลงนี้นะฉันชอบ beat ฉันชอบ rhythm
เราใช่ตั้งแต่ตอนฟังครั้งแรกรู้สึกว่ามันแบบ joy นะ
เรื่อยไป
ผมชอบลูกเนี้ย
โอ้
ชอบลูกเนี้ยชอบลูกเนี้ย
อันนี้ดี
แล้วก็ส่วนการร้องอ่ะมันเท่นะนี่ว่าแบบ ยกโยกไม่ได้แบบว่า
ค่อยๆแบบค่อยๆค่อยๆมากรูฟ
ค่อยๆยกโยก
แล้วนนท์เขาเป็นคนร้องละเอียด
ใช่แล้วก็ dynamic เขาอ่ะ มันทำให้เพลงมันดูแบบมีความวุบวาบมีความ
แล้วเขาจะมีแบบเขาจะมีหางเสียงอะไรเป็นเอกลักษณ์ของเขาอะเนาะ
น่ามอง เขาก็จะใช้ลมๆนะแบบ
เขาจะลม
นั่นก็คือ
ๆ
ไม่มีเธออยู่
ไม่ยอมก่อนเขาจะมีความลมๆแล้วก็จะมีหางเสียงอะไรของเขา
เออลมๆอย่างงี้ มา ad-lib มา อันนี้คืออะไรนะ scat หรอ คล้ายๆ scat เหมือนกันนะ scat ที่มันคืออะไรนะมันคือ เวลาเขาจะ ร้อง ad-lib เป็นคำๆอะไรอย่างงี้เนาะ
เป็นคำเล่นไปกับเมโลดี้
เห็นไหมลมมาอีกแล้ว
เขาร้องลมพอ
จริง
ไหลมา จะกลับ มาบ้างหรือเปล่า ที่เธอจะกลับ มาบ้างไหม oh baby ในใจยังมีความคิดถึง กันบ้างหรือเปล่า โอ้
โอ้
Lord ฉันชอบ outro
มาอีกเอาอีก เอาอีก
baby baby baby
นนท์เขาร้องแบบตอนสดหรืออะไรเงี้ยก็หนุกไปอีกแบบนึงนะเขาจะมี ad-lib ที่มันแบบเพิ่มเติมเข้าไปอีก
มันเป็นเพลงอกหักที่แบบ ที่มี rhythm อ่ะ
เรารู้สึกว่าเป็นการเปิดอัลบั้มที่ดี
ดีมากตอนที่เพลงที่2 Dark Choc เพลงนี้แม่แอมแต่ง
แม่แอมแต่งแล้วก็พี่ทีม
พี่หนึ่ง
ETC เป็นคนทำดนตรี
โอเค
เนี่ย มีความดูห้าม
เป็น feel Bruno Mars นะ
ใช่ใช่ใช่ feel แบบ แต่มันก็เป็นสไตล์ดนตรีที่แบบเราก็คิดถึง ETC เลยนะถ้าได้ทำประมาณนั้นเนาะ
เป็น vintage soul
ต้องให้เขา
หน่อย
มานนท์
ลมๆนะเสียงเขานะ
อันเนี้ย คือรายละเอียดการร้องอ่ะ
เขาร้องละเอียดมาก
มันเป็นลมก็จริงนะแต่ว่า groove มันยังอยู่ความคมความจังหวะ
แล้วเขาเป็นคนเปลี่ยน channel เสียงได้เร็วดีเนาะระหว่างเสียงลมเสียงเต็มเสียงอะไรคือเขาเปลี่ยนแบบ
ผมชอบเลย แบบโน้ตแบบครึ่งหนึ่งอะ
เอ้ย
ไม่
กลัวอะไรที่ต้องเจอ
เนี่ย ก็โชว์ไปเลย
แล้วเขาก็ ดึงแล้วเขาก็ เฮ้ยชอบเฮ้ยขอย้อนหน่อย
ชอบ
love
ดีไซน์การร้อง
เก๋ฝรั่งมาก
จริง
ฝรั่งมาก เออโน้ตเก๋
เพราะ
มันมี แม้หวานหรือขมดา
ตรงดนตรีเขาก็แบบ
โอ้ย part ดนตรีก็ละเอียดละเอียดเนาะ
จริงเบสเดินยุบยับเลย ไปลูก
กลองก็โอ้โห
ไป
ปุ๊บ
โอ้ เสียงอะไรนี่คือเสียงอะไรโลมา
เลิศ แล้วโน้ตร้องที่ดีไซน์มานะอย่างเมื่อกี้นะ เพราะว่า อะไรน่ะเออดีเก๋
มาถึงเพลงนี้
ไม่เป็นไรที่รัก
ไฮไลท์
ไฮไลท์นะ
ขีดเลย
ชีชูกาตานะเป็นคนแต่งนะ
ชูกาตาก็เป็นคนแต่ง
กับกันด้วยนะกันตพี
กันตพีช
produce ใช่ไหม
คือผมไปอ่านมาก็คือ คุณกันตพีชกับคุณนนท์เขาแบบว่าฮึมฮัมเมโลดี้เขาขึ้นมา รู้สึกอุ้ยเมโลดี้มัน work เขาก็เลยแบบทำเมโลดี้เสร็จปุ๊บก็ชูกาตาเขาก็แบบ
ชูกาตามาเขียนเนื้อ
แล้วเขาก็แบบเขียนด้วยความแบบอิน เราได้มีโอกาสฟังตั้งแต่ก่อนที่จะได้เป็นแบบ master แล้วเราก็มาดูวันอัดกลองวันอัดคอรัสที่นี่ด้วยอะไรเงี้ย ก็แบบ ตบเข่าฉาด คอรัสก็คือคุณ เควินใช่ไหม คุณเควินด้วย
ขึ้นมาทำให้เรารู้สึกถึงเรานึกถึง Boyz II Men
เป็นคอรัสแบบ
เป็นคอรัสแบบ
ลายเป็นแผงๆแล้วมันต่อจากเพลงเมื่อกี้ดีมากเลยนะมันต่ออารมณ์มาแบบเรียบเรียงต่อ
อันนี้เป็น sound แบบ ballad 90 มากเป็นเปียโนแบบ 90 90s แบบ ballad
เข้าปากเลยอันเนี้ย
เพราะมาก
มา
โอ้กลอง oh my god
แล้ว
เป็นเพลงแบบนางเอกเนาะคนเขียนนะ
ไม่เป็นไรที่รัก
เหมือนแบบฉันรอได้
นี่เป็นแบบรถขาย มันรู้หน้าที่อะว่า ลองแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคอรัสเสริมเข้ามาร้องเข้ามาใช่แล้วก็ค่อยๆไล่ dynamic ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยไม่เยอะไม่แยะเกินไป Feel ล้วนๆอันเนี้ยเรารู้สึกว่าแบบมันเอา feel นำมากกว่าเทคนิค
ใช่
มันก็เลยเกิดเป็นอะไรที่แบบ ฟังแล้วรู้สึก
แล้วเทคนิคมันจะมาเองตอน
ตาม ใช่
moment ที่มันเหมาะสมช่วงร้องที่มันแบบ
ใช่ จริง
Oh get me some wine honey
นะ <laughs> เอามาให้เขาหน่อยนะ
ให้อารมณ์ Boyz II Men มากอะการพึมพำพึมพำอะ
ใช่ ใช่ใช่
โอ้ยกีตาร์อะไรขนาดนั้นนะ
แล้วก็เป็นแบบจบแบบ fade out
ซึ่งเพลงนี้ยายกันเขาเล่นกีตาร์ด้วยใช่ป่ะ
fade ใช่ไหมใครอ่านนะ
ด้วยแล้วก็มือกีตาร์ของนนท์อัด
อ๋อมีกีตาร์เหรอ
อ๋อยายกันก็คือเล่นกีตาร์ด้วยโอ้ย ฉันชอบมากฉันชอบเล่นกีตาร์มากมัน
จริง
แบบ
มันสะใจอะเนาะ
มันสะใจอ่ะเออ
จริง
มันวุ่นวายดีอ่ะ
นี่คือผ่านมา3เพลงแล้วคือ
ฉันชอบความวุ่นวายอ่ะ
เรายังโยกกันไม่หยุดเลยนะมันเป็นเพลงแบบไม่ได้เร็วนะแต่ว่าเราก็โยกกันนะเพราะว่านั่นแหละอย่างที่บอกว่าวิธีการร้องมัน
เออ
groove อะ
ถูกคือด้วยตัวเพลงมัน groove ด้วยแล้วก็มันจะเป็น soul เป็นฟังก์เนาะถึงแม้ว่าพอมันอีเวนต์มันเป็นเพลงช้ามันก็จะเราก็จะมี
อืม อืมมันก็จะโยก
มันก็จะ groove ได้
มันก็ไปเป็นอารมณ์ให้ความรู้สึกเราแบบลอยๆได้เหมือนกันอารมณ์
อืม
feel แบบเหมือนเวลาเราสูบบุหรี่อ่ะ
อืม
ถ้าพูดกันง่ายๆอ่ะเออให้ความรู้สึกเหมือนเราล่องลอยไปตามนั้น เพลงที่สี่ครับ Back to You
Back to You เพลงนี้เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
เลิศนะ เป็นการพักจาก3เพลงไงเพื่อจะเปลี่ยน
เออ
part ต่อไปอ่ะมันแบบดึงลงมาให้มันแบบ
แล้วมันเป็น mood ลอยลอยเหงาเหงาๆอ่ะ ดนตรีน้อยๆกับเสียงร้องนะเอาอยู่มาก
ใช่
อู้
เราอ่ะคิดถึง feel แบบ
Don't tell me
เหมือนตอนนนร้องเพลงแบบพวกแบบ When I Was Your Man หรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบดนตรีมันจะน้อยๆอะไรเงี้ยเพลงนี้มันแบบฟังก์ชันนั้นอะ
ฉันนึกถึงแสงนีออนสลัวสลัวในห้องแล้วก็มีไวน์
สำเนียงนนมันเพราะเนาะ
แล้วก็แบบ
แล้วก็ เปียโน
ดื่มด่ำแบบดำดิ่งอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 ใช่ใช่ สำเนียงนนอะ
Still have love
มันแบบมันมีความเพราะแบบ
to share
ใช้คำแบบหัวคำหรืออะไรเงี้ยเนาะอืม
Wait.
ยังไม่ทิ้งเรื่องลม
Love it. Love it.
โอ้
You
To you อืม
To death do us apart do us part เหมือนเป็นวาวตอนแต่งงานเลยอ่ะ To death do us part
อืม
'Cause if the sun would rise tomorrow, I'd find my way to you.
โอ้
มินิมอลแต่ดี
จริง แล้วนนท์เขาก็ใช้วิธีการร้องแบบ ไม่ได้แผดออกมานะ คือร้องแบบให้มันอบอวลอยู่ข้างใน
อันนี้มา part Candy แล้วเนาะ
Candy มันก็จะแบบว่า
น่าจะสดใสเออสดใส
กลางวันละ เช้าเที่ยงบ่าย
lively ขึ้นมาหน่อยเออ
เพลงที่มาเปิด part นี้ก็คือเพลง
ผ้าพันแผล
ใช่
Bandage
จากคุณไฮธันวา
ไฮทำใช่ไหมไฮทำเออ
ไฮธันวาซึ่งเราคุ้นเคย ผมคุ้นเคยเป็นอย่างดีกับไฮธันวานะครับ
เออ
มาดูกันซิเป็นยังไง อ่ะมันเริ่มวันแล้ว
เอ้ย
อันนี้คือเริ่มวัน
เอ้ย เอ้ย
แต่งตัว เตรียมออก
เอ้ย
เออ
โอเค
เออ
โอเค
ไป ไป
เอ้ย
เจอมาอีกแล้วใช่ไหม ใต้ตาคงทำให้หนาว
เห็นไหม artwork ก็สดใสเป็นสีแดงเป็นแบบ candy เออ
ระบายกับฉันแต่เธอไม่ไหวแค่อยาก
เอ้ย
เอ้ย
เขาสักพักเธอไม่ต้อง
นี่
จะไม่ต้อง
เฮ้ย
ฉันชอบจังหวะเด้งๆแบบนี้มากฉันชอบมาก
เอ้ย
ฉันจะอยู่ตรงนี้นานๆนานได้เท่าที่เธอต้องการ เพราะสุดท้ายแล้วเธอคงกลับไปหาเขา
อันนี้ก็จะป๊อปเนาะ
อืม
ป๊อปแบบร้องตามแน่นอน มันโยกมันเอ
อ่ะใจจอยนะจอยจอยนะ
อเออเออเออ
เออ ก็เลื้อยๆได้อยู่นะ
อืม
เลื้อยได้อยู่
I will be your remedy.
ดี
ฉันชอบอันนี้ ไม่แค่
นี่ก็
เออฉันชอบฉันชอบฉันชอบกันรวบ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 รัวรัวๆฉันชอบ
เนาะ
เป็นผ้าพันแผลของเธอไม่ไหว
เมโลดี้คือ high มากอะ
อยู่ตรงนี้นานๆนานให้เท่าที่เธอต้องการ
เอ้ย
เพราะสุดท้ายแล้วเธอคงกลับไปหาเขา
ต้อง TikTok แล้วไหมเพลงเนี้ย
เออ
ใช่ไหม
very TikTokable
จริง เป็นการเปลี่ยน mood โดยสิ้นเชิง
เออ
ฟุบขึ้นมาเลยอ่ะ ให้แบบตื่นแล้วพร้อม
Candy ไงมันอยู่ใน part Candy ละ
จริง มาถึงเพลงที่ทุกคนร้องได้
Of course เพลงนี้ก็คือแบบว่า
ทั้งบ้านทั้งเมือง
viral
ใช่
สุด
แล้วคนชอบแบบว่า มันจะมี part ที่คนชอบร้องเสริมอะ
ๆอืม
แบบมันจะมีเสียง ad-lib อยู่อะแล้วคนอย่างเงี้ยแบบเขาจะร้องกันในแบบในร้านอะตามร้านอะไรเงี้ยเออ
เออ เอ ฉันชอบมากที่ LOveIS เอาไปทำ artwork บนโต๊ะจีนแล้วก็เป็นรูปนนท์จริงจังแล้วแบบคือแบบสลวนมาก
สลวนจริง
งงมาก ไป
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีก
ใช่นะ
คิดที่เธอ
อย่างนี้ปะ
ต้องโดนสะกดให้ยิ้มยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันเปลี่ยน เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
ชอบคำว่าพริม มันจะไม่ใช่ปริมแต่มันแบบ
มันเป็นตัว P กับมันเป็นตัว
ตัวปอ
ตัวปอกับตัวพอแบบพริมแบบ
นี่
Very Bowkylion มากอันเนี้ย มันเป็น signature โบกี้เนาะ
คุณธนพิษ ที่เป็นโปรดิวเซอร์เพลงนี้เขาบอกว่า คุณโบกี้เขาขอมา ว่ายังไงก็ต้องมีใช่ขอมีหน่อย
ห้ามออกห้ามออก
ใช่ เราว่ามันเป็นความป๊อปที่มีระดับ
ใช่
มันไม่ได้แบบ ตั้งใจว่ามันจะต้องแบบโอ๊ยเป็นเพลงแบบ จะต้องดังอะแต่มันคือมันมีชั้นเชิงของมันในแง่ของดนตรีด้วย
แล้วก็มา
เจาะลงไปแล้วมันก็ดี
เป็นเพลงป๊อปแบบเก๋อะป๊อปแบบเก๋
จริงจริง
ดีจัง
แล้วก็แบบให้มันรู้ว่าเออจริงๆแล้วมันไม่ได้
มันไม่ได้ก็ไม่ได้ง่ายเด้อ
ใช่ใช่ใช่
แต่ทำออกมาให้มันฟังดูง่ายแต่ว่าจริงๆแล้วถ้า
จริง ไปเจาะรายละเอียด
เจาะรายละเอียดจริงๆไม่ง่าย
ดู
เพลงนี้ก็น่ารัก
track นี้เป็นอีกหนึ่ง track ที่เราชอบในความแบบน่ารัก
เราก็ชอบ
อันนี้คือพี่การประภาคิดสัน
อันนี้ก็โยกโยกเบาๆ แบบอารมณ์แบบอยู่ทองหล่อแบบ
ใช่
ติดม้วนปลายผมแบบยืนแบบ
อุ้ย
นึกออกปะ
ผมยาวมากโอ้โห
พี่แบบทองหล่อไงพี่แบบอยู่ทองหล่อ
แค่แอบรักแค่แอบหวังดี แค่เท่านี้มันก็ดีมากเพียงพออยู่แล้ว
จองหมอไว้ให้หน่อยนะ ปวดคอมากเลย โยกทั้งเพลงทั้งอัลบั้ม แม่เฮ้ย โน้ตยากนะเนี่ย
เห็นไหมหางเสียงเขาจะมีความแบบเป็น signature เขาอะ ฉันไม่ตั้งใจโอ้
มีความพิการอยู่นะ
เมื่อกี้ฉันไม่ตั้งใจ โอ้กีตาร์แบบอ๋อ ช่วง outro สะใจมากมันแบบ
สะใจจริง
อู้
มาถึงเพลงนี้
อันนี้โอ้ย
ถ้าเธอไม่อยากโชคร้ายเรื่องความรัก
feat กับอิงค์วรันธรโอ้โห นี่คือ combination ที่แบบว่า perfect combination อะ
เราอะเห็นเขาร้องครั้งแรกด้วยกันอะก็คือที่ T-Pop Stage แล้วรู้สึกว่าแบบ combination มันได้มาก
combination มันได้มากนนท์กับอิงค์อะเนาะเออ
จริง โอ้ย
โอ้ยเป็นเพลงแบบ เพลงอ้อแออยู่นะเพลง LL อยู่นะเพลง LL อยู่นะฉันชอบนะ
ก็มันเป็น part Candy ไง
เออ
อีกคนที่เขานั้นผิด
วู้
ก็ต้องเป็นเสียงอิงอะ
เสียงเพราะมาก
วิธีการที่มันแบบ
ที่ต้องทนเห็นเวลาที่เธอเสียใจ
โอ้
โอ้ยสองคนนี้มาร้องด้วยกันเนาะมันแบบละมุนหูไปหมดเลยอ่ะ
ย
ถ้าเธอไม่อยากโชคร้ายเรื่องความรัก
โอ้แล้วพี่นนท์ประสานต่ำเด้อ
อุ้ยประสา นเอออุ้ยอยากฟังอีกรอบนึงเลยอ่ะ
ถ้าเธอไม่อยากโชคร้ายเรื่องความรัก
โอ้
เธอไม่อยากโชคร้ายเรื่องความรั
อยากโชคร้ายเรื่องความรัก
ก แล้วก็ผัดกันสลับ
อุ้ยมันดีงามไปหมดเลยว่ะ
นั่นคือ
มันละมุนอ่ะเออ
มันส่งกันอะ คนนึงแบบอุ๊ยเข้าสู่อะไร
ฉันชอบเพลงนี้มาก
เข้าสู่ part
เข้าสู่ part Vanilla Sky
ยามเย็นละเธอมีคนเดียวบนโลก สไตล์ทางพี่ต้น
จะไปหาเธอ
โอ
Very
้
very soulful
จากไหน มันไม่มี
อู้แล้วคอรัสมาแบบ
แล้วก็
สะใจมาก
ใครสักคนมาแทนที่เธอได้
ได้ไหม มันไม่มี แล้วคอรัสมาเป็นแบบ choir มาเลยอ่ะ
จริง
พันกว่าล้านคนบนโลก
อันนี้คือโชว์กึดเลยโชว์กึดโชว์เซียน
ชนเลยจริง
ทั้ง part ดนตรีทั้งนนร้องอ่ะ
อันนี้คือเพลงแบบเพลงประกวดในยุคนี้เพลงยุคนี้ประกวด
อันนี้คือเพลงยากเพลงยาก ฉันเสียเธอไม่ได้ โอ้ สองทางไหนมันไม่มี
โอ้
Solo come on
อื
give it to me
มอืมอืม
ตัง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 
อืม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 
วู้ สะใจไงดอกชอบมาก
คงสะใจจริงแหละ
โอ้
ฉัน
ฉันและเธอ
ฉันฉันและเธอ
และ เธอ ฉันและเธอ
โอ
อู้
้ มี
นี่
นะ
มันเป็นแบบ
มีใคร
ที่สุด
หายใจไม่ทั่วท้อง
เมื่อกี้คืออีกหนึ่ง track แบบ
เพลงนี้ฉันก็ชอบ
ฉัน predict ว่าเพลงเนี้ยจะเป็นเพลงต่อไปที่จะมา
ใช่
ถ้าให้แม่หมอแม่ปูโลกเบี้ยวเดานะ
แม่ โอ้เป็นแม่หมอที่เก่าเหมือนกันนะ
แม่หมอที่เก่าเหมือนกัน
<laughs> ไม่แบบว่าตอกแตก A4 หรือว่าจะหมอบีหมออะไรเลยเหรอ
เก็บข้าวของที่กองอยู่ตรงนั้น
เชื่อมเขียนดีเพลงนี้ฉันชอบมาก
ฉันชอบมาก 90s R&B แล้วมันจะกลับมาอีกครั้งมัน
โอ้
แล้วอะไรที่ไม่ด
เริ่มกลับมา ชอบเพลงนี้
ี
เราเดาว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงต่อไปที่จะแบบไว
แล้วเป็นในวัน
เราว่าคนมัน
รัลอ่ะ
นี้เรื่องที่เธอนั้นเคยบอกตอนนั้นทำไม่ได้หรอกจนเธอต้องเดินจากฉันไป
จะแบบ
กี่ครั้งนะกี่ครั้งที่ผิดพลาดที่ฉันพลาดไป
ผมชอบอันนี้มาก อันเนี้ย
อ่า
ทำอะไรเธอต้องผิดหวัง
โน้ตที่มันไหลลงมาเป็นแบบ
ว้า
อีกครั้งนะอีกครั้งเธอจะฟังฉันได้หรือเปล่า
นี่
ว
โอ้ย
ชอบ
อยากให้วันนี้เธอได้มาเห็นฉันที่เป็นคนใหม่ แล้วแต่เธอถามว่าใช่แบบนี้ที่เธอเคยฝัน
มีความยากและในขณะเดียวกันก็ป๊อปด้วย
ไว้ใช่ไหม
ใช่ป๊อปด้วย
คือมันแบบ
รู้นะ
ทำ
อะไรที่มันไม่ดีในนาทีที่อาจสายไป
ได้ยากมากเลยนะที่จะให้มันเป็นฟังก์ชันเนี้ย
ขอแค่โอกาสให้ฉันได้เริ่มใหม่ จะเป็นคนรักที่ดีให้เธอ
Oh my god ชอบมาก Oh my god
โอ้
มันดีอ่ะ โอ้ยมาถึงเพลงนี้
โอ้
My god
ขึ้นมาก็ แค่โน้ตแรกประนมนิ้วลงไปเป็นเปียโนตรึงขึ้นมาก็ คันหัวเลยอะ มันแบบ
ทุกนาทีที่สวยงาม
จำได้ไหมที่ฉันนั้นเคยถามว่าจะเป็นอย่างไรทั้งเราทั้งสองในวันพรุ่งนี้ที่ตื่นขึ้นมาแล้วเรา ไม่ได้พบกันอีกแล้ว
โอ้ยเพราะจัง
ถ้าวันหนึ่งที่เราต้องจากกันไป
จริง
เธอจะไม่มีฉันแล้วอยู่ได้ไหมคำถามมากมายที่อยาก
แล้วเสียงมันแบบ feel มันนำด้วยอันเนี้ย หงอยเลยอะแบบ
ให้เธอนั้นตอบได้ยินมันบ้างไหมใจเต็มไปด้วยคำถามแต่ไม่มี
นี่คือ ballad ballad ยิ่งใหญ่
จริงมันคือ ballad แบบ
ทางรับฟังอยู่อีกแล้ว
ไป
ไม่มีทางที่ฉันจะลืมทั้งเรื่องร้ายๆในวันที่เราจากกันและเรื่องดีๆที่ทำให้รู้ว่าช่วงเวลาเหล่านั้นมันช่างสวยงาม
เอ้ย
กี่คำถามที่มันยังคาในใจ เธอรู้ไหมมันทรมานแค่ไหน
อื้อหือ
เสียงนนท์เข้มมากทรมานแค่ไหน
จริง
This is epic. This is a big song.
จริง Big Song จริง
Huge.
มันช่างสวยงาม
อ่ะเครื่องสายเริ่มมาแล้ว
ในใจ เธอรู้ไหมมันทรมานแค่ไหน
เพลงปิดคอนเสิร์ตเท่านั้น
ใหญ่มาก
เท่านั้น เหาะได้เหาะ วิ่งได้วิ่ง
สลิงสลิงต้องมา
วิ่งรอบๆอันนี้คือ เวลาร้องอ่ะใช้ตัวร้องอ่ะหมายถึงว่าร้องทั้งตัวเลยอ่ะ
ทั้งตัว
มันไม่ใช่ร้องแค่แบบแค่นี้แต่มันคือแบบ
ใช่อันนี้ต้องส่งทั้งตัว
มันคือทั้งตัวเลยอ่ะร้องอ่ะ
epic มากเพลงนี้
จริงเพราะเพลงมันแบบดันมาถูกดันมาใหญ่มากอ่ะแล้วมันแบบ ขนลุก
อย่างที่บอกกันเหมือนเห็นบรรยากาศคอนเสิร์ต
เราว่ามันคือเรื่องราวเขาด้วยแหละ
already ขนลุกเพลงนี้บอกเลยว่าขนลุกเพลงนี้ epic epic มาก
จริง จริง
อ๋อมี Memory อีกเพลงหนึ่งเออใช่
มีหนึ่งเพลง
พี่โน้ตทำใช่ไหมเพลงเนี้ย
พี่โน้ตอลัมนายพี่โน้ตโฟกซองของเราเอง เป็น track ที่ผมฟังบ่อยที่สุด
เพราะมากแค่นี้ก็พอแล้วอะ
เพราะน้ำตาไหล
มีคนคนหนึ่งที่เรายังคิดถึงเขาเสมอ
จะมีคนหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในเพลงเสมอ
ต้องซ่อนหัวใจ
วิธีการร้องของนนท์ด้วยอ่ะ
เก็บเขาเอาไว้
ด้วย
มันร้องแบบ
นึกถึงกัน
ไม่เหมือนทุกเพลงที่ผ่านมาทั้ง11 เพลงเลยอันนี้มันคือร้องแบบ
ใช่ใช่ใช่แตกต่าง
ทำได้เพียงเท่านี้
ต่างจากทุกเพลงเลยอ่ะ
เป็นอีกช่องหนึ่งเป็นอีกช่องเสียงหนึ่ง
จริงเก็บคนนั้นไว้ในหัวใจ ซ่อนเอาไว้เป็นแค่ความฝันและเวลาที่คิดถึงมันก็ยังคง
เออเขาใช้วิธีร้องที่แตกต่างไปจากเพลงอื่น
ใช่มันไม่เหมือนกับทุกเพลงเลย
ไม่เคยหวังให้ได้รักกัน
เราว่าเนี้ยน่าจะอัดแบบ ปล่อยเทคไหลเลยอ่ะ เพราะว่ามันต้องการความต่อเนื่องของอารมณ์ที่บิวขึ้นมาเลยปกติเวลาอัดเพลงมันจะอัดแบบ
อืม
มาเจาะเจาะบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าเพลงเนี้ยมันต้องอาศัย feel แบบปล่อยไหล
เจาะเจาะไปเออ อันนี้น่าจะปล่อยไหลใช่ใช่อันนี้ต้อง feel เลยอ่ะ
มันถึงได้เกิดอะไรแบบนี้ได้มันเกิดความแบบต่อเนื่องทางอารมณ์อ่ะ เออ
เพอมากเลยอ่ะ
อันนี้แทบไม่ต้องพูดถึงเทคนิคการร้องเลยพูดไปถึงแบบ feel อย่างเดียวเลยมันถึงมาก
อืม feel ไปเลย
เก็บคนนั้นไว้ในหัวใจ ซ่อนเอาไว้เป็นแค่ความฝันและเวลาที่คิดถึงมันก็ยังคง
อุ้ยเครื่องสายใดๆเนาะ
ทุกทีเรื่อยไป
มาเพื่อโอบ
ไม่เคยหวังให้ได้รักกัน
โอ้ยเพอมาก
ได้แค่ฝันก็ดีเท่าไร
ไม่เคยหวังให้ได้รับกันแค่ได้ฝันก็ดีเท่าไหร่
แม้จะเนิ่นนานแม้จะเนิ่นนานเขายังคงเหมือนเดิม
เชื่อ
อยู่ภายในใจ
ว้าว
เราว่าทุกอย่างอ่ะมันถูกขมวดจบด้วยสองเพลงสุดท้ายแหละคือมันบิวมาตั้งแต่แรกตั้งแต่เพลงที่1
อืม
track มาแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนสุดท้ายมันบิว แล้วก็ wrap up ทุกอย่าง
คือต้องบอกเลยว่าอัลบั้มนี้เนาะ Cigarette Candy and Vanilla Sky นี่คือ Masterpiece จริงๆ
จริงสำหรับวงการเพลงไทย
จริง ใช่เราเชื่อว่าเป็นอัลบั้มที่ คนที่เป็นนักร้องทุกคนอ่ะอยากมีอัลบั้มแบบเนี้ย
จริง
นึกออกปะคนที่เป็นนักร้องทุกคนอ่ะ
เพราะว่าเรามองไปอ่ะรายชื่อคนที่มาทำอัลบั้มนี้อ่ะ โอ้โหมันคือแบบระดับปรมาจารย์
คือเป็นอัลบั้มที่เรารู้สึกว่า ผ่านการตั้งใจทำมาจริงๆอย่างละเอียดทุกขั้นตอนคิดมาแล้วเป็นแบ่งเป็น part
อืม
แล้วก็ทุกเพลงถูกทำมาอย่างละเอียด แล้วก็โชว์ทั้งการร้องของนนท์เองไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเก่งอยู่แล้วแล้วก็เรื่องของดนตรีเนาะ
อืม อืม
คือเราไม่ค่อยได้ฟังอัลบั้มที่มันโชว์ part ดนตรีแบบนี้แบบเยอะมาสัก
ขนาดนี้ด้วยสไตล์ที่ทำมันก็เอื้อให้ได้โชว์อยู่แล้วแต่ก็ทำถึงด้วยอ่ะมันคือสำคัญอืม
แล้วใช่ pure pure music อะอัลบั้มเนี้ยคือ
ใช่ใช่ใช่
แล้วมีความเป็น soul ความเป็นฟังก์ความเป็น R&B ความแบบ ทุกอย่างมัน เราไม่ได้ฟัง vibe แบบนี้มาพักหนึ่งแล้วอะ
ใช่แล้วมันคือ การเล่าเรื่องแหละหลักๆเลยคือวิธีการวางให้มันเป็น
อืม
12 track แบบนี้จัดเรียงเป็นหมวดหมู่ของมันแล้วก็ค่อยๆไล่เรียงอารมณ์ไปอ่ะ
ใช่ ขมวดขมวดกันมา
มันคือการเล่าเรื่องที่ทำให้เราได้เข้าใจ ตัวตนของเขา
อืม
มากไปกว่าแบบได้เห็นความสามารถแล้วได้เห็นพัฒนาการของเขามันได้เห็นเรื่องราวของเขาด้วยอยู่ในนั้น
อืม ใช่ใช่เพราะความสามารถเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเขาร้องเก่งแต่ว่าอันนี้คือที่ชอบในว่าอย่างที่โดมบอกคือมันเป็นการเล่าเรื่องมาจริงๆ
เห็นความละเอียดละออของเขาด้วย ใช่ จริง
ทั้งสาม part มันมีเรื่องราวของมันแล้วมันถูกร้อยเรียงด้วยดนตรีแล้วมันขมวดรวมกันแล้วก็ทุกอย่างมันออกมาแบบสวยงามมากคือแบบยกขึ้นหิ้งเลยอัลบั้มนี้คือ masterpiece จริงๆเราดีใจนะที่ในวงการเพลงไทยมีอัลบั้มแบบนี้
จริงจริง จริง จริง คือจริงๆมันทำให้เห็นแหละว่าจริงๆแล้ว บ้านเราแบบเก่งมีคนเก่งมีคนพร้อมที่จะทำอะไรแบบนี้เยอะมากมายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คนมี potential เยอะ ใช่
เออก็โอเคมันอาจจะขึ้นกับหลายปัจจัย
อืม
เวลาหรืออะไรก็แล้วแต่
โอกาสอะไรด้วย
โอกาสแต่สุดท้ายคือมันทำให้เห็นว่าเอ้ยมันมีคนเก่งมีคนทำได้จริงๆอะไรเงี้ย
อืม
ยังไงก็ฝากอัลบั้มนี้ด้วยแล้วกันนะครับ
ใช่แล้วก็ฝากชื่นชมไปถึงแบบพี่ๆนักดนตรีโปรดิวเซอร์ทุกคนเลยคือทุกคนแบบ
ใช่ เก่งมาก
ยอดเยี่ยมมากคือแบบ
ทุกคนคือเอาสิ่งที่ดีที่สุดมอบให้กับงานชิ้นนี้นะครับ
ที่สุดทุกคนที่แต่งทุกๆคนที่ involve กับอัลบั้มนี้คือทุกคนสุดยอดมากคือ happy มากๆ
ใช่ครับ ครับผมอัลบั้มนี้นะครับ Cigarette Candy and Vanilla Sky นะครับจากนนท์
Vanilla Sky
ธนนท์นะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับ
เย้ แบมไงเดี๋ยวแบมจะมีอัลบั้มไม่ใช่หรอโอ้
ว้าว
เห็นไหมฉันก็ขายของให้น้องเป็น
เปิดเลย
<laughs>
ขอบคุณนะคร
ครับไปเจอักันครั้งหน้าบ๊ายบาย
บสวัสดีครั บ